อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับในนามสหกรณ์บารอกะฮ์อิสลามจำกัดนะครับเมื่อพูดถึงสถานการณ์โควิดนะครับเราก็อยากจะให้กำลังใจพี่น้องนะครับ และก็อยากจะให้พี่น้องนะครับได้ดูแลตัวเองนะครับป้องกันตัวเองนะครับจาก เพราะว่าเรานั้นเป็นห่วงพี่น้องทุกท่านนะครับพูดถึงการตะวักกัลต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับท่านนบีได้กล่าวว่าหากพวกท่านตะวักกัลต่ออัลเลาะห์จริงๆเนี่ยอัลเลาะห์ก็จะให้ริสกีแก่พวกท่าน เหมือนกับอย่างที่นกได้รับริสกีของมันนะครับซึ่งหะดีษไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับนกเนี่ยมันบินออกจากรังของมันในตอนเช้าในสภาพที่ท้องของมันเนี่ยว่าง และบินกลับเข้ามา สู่รังในสภาพที่ท้องของมันเนี่ยเต็มไปด้วยอาหารนั่นคือริสกีที่อัลเลาะห์ได้ให้กับมันนะครับซึ่งสิ่งสำคัญนั่นก็คือนกเนี่ยจะต้องมีการบินออกจากรังนะครับ เราก็เช่นกันนะครับต้องมีการปฏิบัติตัวป้องกันตัวเองนะครับใส่หน้ากากอนามัยปฏิบัติตัวตาม การทางสังคมนะครับในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนะครับเหล่านี้เนี่ยเปรียบเทียบโควิดกับริสกีนะครับได้อย่างไรกันนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านเนี่ยเมื่อมีการจะต้องเลือกปฏิบัติระหว่างสองสิ่งนะครับท่านนบีจะเลือกปฏิบัติในสิ่งที่ง่ายกว่าเสมอนี่ซึ่งสิ่งนั้นจะต้องไม่ผิดต่อหลักการอิสลามนะครับ อิสลามพยายามบอกให้ผู้ศรัทธานั้นได้รู้ว่านะครับเราไม่จำเป็นต้องซีเรียสนะครับไม่ว่าจะประเด็นอะไรก็แล้วแต่นะครับเรามีหลักการนะครับเรามีการผ่อนปลนเมื่อมีโควิดนะครับสิ่งที่เป็นดอรูเราะห์ต่างๆในการปฏิบัติอิบาดะห์เนี่ยเราก็ได้รับการยกเว้นนะครับหมูในสภาพปกติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ฮารอมนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราไม่มีอะไรจะกินนะครับเราก็จะต้องกินหมูตัวนั้นเพื่อที่จะประทังชีวิตนะครับเหล่าบรรดามุสลิมีนนะครับ จะต้องมีการไปละหมาดที่มัสยิดนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับมีเรื่องเล่าจากอิบนุอับบาสนะครับในวันที่ฝนตกในฟีเยามินมะตีรนะครับอิบนุอับบาสได้กล่าวแก่มุอัซซินว่าอิซากุนตะ อัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ฟะลาตะกุลฮัยยะอะลัสศอลาฮ์กุลศ็อลลูฟีบุยูติกุมนะครับอิบนุอับบาสได้กล่าวแก่มุอัซซินในวันที่ฝนตกว่าเมื่อท่านกล่าวอาซานนะครับท่านอาซานถึงอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ท่านอย่ากล่าวว่าฮัยยะอะลัสศอลาฮ์แต่ท่านจงกล่าวเปล่งเสียงออกไปนะครับว่าจงละหมาดที่บ้านของท่านนะครับเหล่านี้คือข้อผ่อนปลนที่เราได้รับนะครับ วะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซอิลลาลิยะบุดูนนะครับเราไม่ได้สร้างมนุษย์และยินมาเพื่ออื่นใดเว้นแต่การเคารพภักดีเมื่อการอิบาดะห์ในเรื่องของการปฏิบัติส่วนรวมนะครับมีการรวมตัวเราก็ได้รับการผ่อนปลนและก็อิบาดะห์ต่างๆบางเรื่องนะครับเราก็ได้รับการผ่อนปลนนะครับ เมื่อโควิดมานะครับบางคนต้องมีการกักตัวนะครับมีการ ถูกแยกออกจากกลุ่มคนนะครับ บางคนเมื่อได้โควิดมานะครับได้ถูกให้พักผ่อนจากการทำงานนะครับ ได้อยู่บ้านนะครับ บางคนในขณะที่ทำงานก็ได้มีการ work from home นะครับ ก็ได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นนะครับ บางคนลูกหลานก็เรียนออนไลน์นะครับ ก็นั่นหมายความว่าเรานะได้มีเวลาในการทำงานขณะเดียวกัน เราก็ได้ดูแลลูกนะครับบุตรหลานในขณะที่พวกเขาเรียนนะครับ เราก็ได้มีเวลาให้คำแนะนำ แก่ลูกของเราครับเหล่านี้ก็อยากจะให้กำลังใจพี่น้องที่กำลังใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบากนะครับ เชื่อเหลือเกินว่า ช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของโควิดเนี่ยเราได้ผ่านมันไปแล้วอินชาอัลลอฮ์นะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูนะครับ สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหน้าที่อาชีพการงานหรืออะไรต่างๆนะครับ มันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เรานั้นได้ก้าวไปข้างหน้าต่อนะครับ แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าในวันที่ท่านหิวโหยที่สุดเนี่ยยังไม่ถึงกับขณะที่ท่านจะต้องใช้ก้อนหินนะครับมาผูกที่ท้องเพื่อประทังความหิวเหมือนกับอย่างที่มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยทำนะครับ นั่นหมายความว่า ยังในขณะที่เราย่ำแย่นะครับ ยังมีคนที่ตกอยู่ที่นั่งลำบากยิ่งกว่าเราเสมอนะครับ ความเจ็บปวด และบททดสอบนะครับ นั่นคือหลักฐานของการมีชีวิตอยู่นะครับ ก็อยากจะให้เรานั้นดำเนินชีวิตไปควบคู่กับบทดุอานะครับ ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ผมก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
قل له كن فيكون.